แล้วก็นั่งกันอยู่สองคนเพราะว่าวันนี้มีสกู๊ปพิเศษอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อตอนต้นรายการ
ใช่แล้วนะคะ เราจะรวบรวมนะคะ เกมต่างๆมา แต่ต้องบอกว่าถ้าให้ถามคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เนี่ยให้นึกถึงเกมหนึ่งเกมนึกถึงเกมอะไร
เรื่องกีฬาใช่ไหม
สมมติพี่ว่าบุญนึกถึง
โอ้โหนี่เลยถ้าเด็กผู้ชายแบบพี่บ้าบอลก็ต้อง Winning Eleven
ทุกคนฮิตแน่นอน
Winning ไหม
เป็นยังไงท่าทางเวลาเล่น
ฮะ
ท่าทางออกมาไง
ก็
ดูไม่ดีดูไม่ดี
นะครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมนะคะ มาให้ชม
มี เดี๋ยวก่อนอันแรกเลยนานาประวัติของเกม Winning
มาตั้งแต่เริ่มเลย
โอ้โหนานแล้วนะครับผมไม่เอามานั่งมาพูดว่าวันนี้ทางทีมงานรายการเขาทำสกู๊ปไว้ นะครับ
ประวัตินะคะ ที่มาที่ไปแล้วก็ความนิยมเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมในสกู๊ปตัวนี้กันเลยค่ะ
สำหรับใครที่เป็นคอวินนิ่งและเป็นคนในยุคมิเลเนียมคงไม่มีใคร ไม่รู้จักสุดยอดเกมฟุตบอลแห่งมวลมนุษยชาติเกมนี้ นั่นคือ Winning Eleven นั่นเอง ซึ่งวันนี้รายการ Sport on Five ของเรา ขอเอาใจคอแฟนฟุตบอลด้วยการแจ้งประวัติเกมวินนิ่งให้ทราบกันสักนิดหนึ่งครับ ขอย้อนไปตั้งแต่ยุค 90 เลยแล้วกัน ในตอนนั้นมีต้นแบบของเกมวินนิ่งนั่นก็คือเกม Perfect Eleven ผลิตโดยค่ายเกมโคนามิ ซึ่งในยุคนั้นเกม Perfect นั้นโด่งดังมากด้วยรูปแบบการเล่นที่เข้าใจง่าย ผสมกับความ fever ของฟุตบอลโลกปี 1994 ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นก้าวแรกที่เกมฟุตบอลเข้ามามีบทบาทกับเด็กไทยทั่วประเทศในสมัยนั้น ในยุคต่อมาเครื่องเล่นเกมเริ่มมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถแสดงภาพออกมาเป็น 3 มิติ ซึ่งทางโคนามิได้ปล่อยเกมฟุตบอลที่มีชื่อใหม่ที่หลายๆคนคุ้นหูอย่าง Winning Eleven โดยระบบการเล่นถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด แตกต่างกับเกมฟุตบอลที่นำออกมาก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง บวกกับท่าทางของผู้เล่น ที่แสดงออกได้อย่างเป็นธรรมชาติ จึงไม่น่าแปลกใจที่ทางค่ายโคนามิจะจับเกมฟุตบอลซีรีส์นี้พัฒนา จนกลายเป็นเกมฟุตบอลที่ดีที่สุดจวบจนถึงปัจจุบันนี้
วันนี้นะคะต้องบอกว่านี่คือเกมฟุตบอลให้ได้ชมไปโอ้โหประวัติความเป็นมานี่
ครับวินนิ่ง ก็พัฒนามาเรื่อยๆจากตัวแบบไม่ค่อยชัดตอนนี้นะโอ้โห
ชัดเจนเหมือนคนจริงๆและอัปเดตมาก
ใครเป็นคนนั้นเลยลูนี่ เมสซี่ก็เป็นเมสซี่
ใช่
โรนัลโดก็โรนัลโดและล่าสุดนาเขาบอกมีวินนิ่งไทยลีกของเรานี่เขาบอกว่า
ใช่ มาแล้ว
นี่แหละที่เขาบอกว่าคนไทยต้องตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูกต้อง
มีเฉยเลยของคนไทยเองทำเองด้วยนะครับ
ใช่ นะคะเจ๋งไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะแต่ว่าต่อจากนี้ไปนะ